ผมชื่อแนทนะครับ หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามแนท567นะครับ เป็นคนที่คอยให้คำแนะนำการบริการของผมนะครับ หลักๆนะครับ ผมจะให้รับคำปรึกษานะครับ เหมือนเป็นที่ปรึกษาด้านรถ Mercedes เป็นหลักนะครับ เพราะว่าใช้ Mercedes มาหลายรุ่นนะครับ ทีนี้ ในส่วนของที่ปรึกษา นอกจากจะให้คำปรึกษาแล้ว ยังสามารถให้คำปรึกษาในเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างภายในรวมไปถึงให้คำแนะนำ นะครับ ถึงสถานที่ แหล่งต่างๆในการซื้อหาอะไหล่ครับ แต่ถ้าใครหาซื้อไม่ได้สามารถสอบถามทางผมได้นะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเรื่องนี้ ในการที่เพื่อนๆนะครับ จะได้รับสินค้าหรือว่าอะไหล่ต่างๆเนี่ยในราคาที่เป็นธรรมนะครับ แล้วก็ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ จะมีทั้งอะไหล่เบิกห้างเบิกศูนย์นะครับ อะไหล่มือสองของแท้ รวมไปถึงอะไหล่เทียบหรือที่เราเรียกกันว่า OEM นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับผมก็ยัง ทำเพจ ทำช่อง YouTube นะครับ เกี่ยวกับเรื่องรถ Mercedes นะครับ เพจนั้นมีชื่อว่าเพจ 567 นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไป รับข้อมูลหรือแม้กระทั่งติดต่อสอบถามในการที่จะขอคำปรึกษานะครับ หรือว่าสอบถามเรื่องอะไหล่ต่างๆ ก็สามารถเข้าไปยังเพจนี้ได้นะครับ ซึ่งจะมีความรู้มากมาย ให้เพื่อนๆได้รับชม แล้วก็สามารถ โต้ตอบกับผมได้โดยตรงนะครับ เพราะว่าจะมีระบบข้อความอัตโนมัติ ยิงเข้ามาหาผมโดยตรงนะครับ รวมไปถึงช่องทางอีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube นะครับ ผมเองนั้นก็เกิดมาจากตรงนี้นะครับ ผมทำช่อง YouTube นี้มาประมาณ 3-4 ปีนะครับ ให้ความรู้ในเรื่องรถยนต์ Mercedes เนี่ยหลากหลายรุ่นเป็น100 EP นะครับนะก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามดูได้นะครับ ชื่อช่อง YouTube ว่า nat underscore ด้านล่างนะครับ 567 นะครับก็ไปติดตามไปคอมเมนต์อยากได้ แนวทางยังไงหรือว่าต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ เพิ่งทำโปรเจกต์ใหม่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาเครื่องยนต์โดยเฉพาะนะครับ ไม่ใช่ทั้งแค่ภายนอกนะครับ แต่เป็นเรื่องของภายในเครื่องยนต์ flushing น้ำมันเครื่องนะครับ เป็นการล้างระบบภายในเครื่องยนต์ให้สะอาดกลับมาเหมือนใหม่นะครับทำให้เป็นประโยชน์กับการ flushing นี้นะครับ สั้นๆเลยก็คือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้แรงม้าแรงบิดนั้นเพิ่มขึ้นหรือว่ากลับมาเหมือนเดิม จากที่เคยเป็นนะครับ การ flushing นั้นเป็นการไปล้าง ชิ้นส่วนที่มันเป็นคราบดำๆให้ออกไปนะครับแล้วเครื่องยนต์ก็จะสะอาด ทีนี้เมื่อเครื่องยนต์สะอาดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาอยู่ในสภาพที่ควรจะเป็นแรงม้าแรงบิดจะกลับมานะครับแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองนะครับอันนี้บอกได้เลยนะครับว่าจะกลับมาดีเหมือนอย่างที่รถน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องรถยุโรปนะครับรถญี่ปุ่นก็สามารถทำได้แม้กระทั่งรถจักรยานยนต์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเพราะว่าราคานั้นบอกได้เลยนะครับว่าหลักร้อยแน่นอนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบริการที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมมากนะครับแล้วก็เพื่อนๆได้ความสนใจกันมากขึ้นนะครับเพราะว่า1ราคาไม่แพงจับต้องได้และเข้าถึงได้ทุกระดับชั้นนั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการการบริการจากผมนะครับเพื่อนๆสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0822826405 นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือในเพจนะครับชื่อว่าเพจ567นะครับสามารถเข้าไป ติดต่อสอบถามตรงนั้นได้เลยนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือทางช่องทาง YouTube นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับชื่อช่อง nat_567 นะครับ และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆยังสามารถหาข้อมูลบริการร้านค้าต่างๆได้ที่ keepq.com นะครับ